คอลัมน์กาแฟดำ แจกเงินผ่านดิจิทัลวอลเล็ต ปีศาจอยู่ในรายละเอียด นโยบายแจกเงินหมื่นผ่านดิจิทัลวอลเล็ตถึงวันนี้ก็ยังเป็นลูกผีลูกคนอยู่ แม้นายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินจะออกมาประกาศครั้งล่าสุดเมื่อวันที่ สิบ เมษายนอย่างขึงขังว่าแจกแน่ในไตรมาส สี่ แต่พอลงรายละเอียดก็ยังเกิดความงุนงงกับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ท้ายที่สุดจะเข้าทำนองปีศาจอยู่ที่รายละเอียด หมายความว่าความคิดจะฟังดูหรูหรายิ่งใหญ่แค่ไหน ถ้าไม่ทำการบ้านมาอย่างจริงจัง พอลงรายละเอียดก็เจออุปสรรคที่แก้ไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นประเด็นกฎหมาย เงื่อนไขในทางปฏิบัติ ความถูกต้องเหมาะสม และความล้มเหลวในการสื่อสารกับประชาชนหรือผู้เห็นต่าง ล่าสุดบอกว่ายอดเงิน ห้าแสนล้านบาทที่มาแจก ห้าสิบ ล้านคนนั้น สองก้อนจะมาจากงบประมาณปี หกเจ็ด และ หกแปด ส่วนก้อนที่สาม กว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองพันสามร้อย บาท จะใช้มาตรา สองแปด ของพรบวินัยการเงินการคลังผ่านธกส ยังไม่ทันไรก็มีเสียงค้านมาจากหลายๆแหล่ง เพราะมีทั้งประเด็นว่าธกส ทำได้เฉพาะเรื่องส่งเสริมการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรเท่านั้น จะเอาเงินไปแจกเฉยๆไม่ได้ รัฐบาลอ้างว่าไม่ใช่กู้ แค่ให้สำรองออกไปก่อน และจะจัดสรรงบประมาณชดเชยให้โดยใช้เวลา สาม ปี จะเรียกว่ากู้หรือยืม หรือสำรองจ่าย ก็ล้วนแล้วก็กลายเป็นเรื่องของปีศาจในรายละเอียดทั้งนั้น อีกทั้งปีศาจในรายละเอียดที่สำคัญคือเอาเข้าจริงๆ การขึ้นเงินของคนที่ได้เงินหมื่นแต่ขึ้นเงินสดไม่ได้ ต้องผ่านสองขั้นก่อนนั้น สร้างความงุนงงต่อผู้พบเห็นเป็นอย่างยิ่ง ผมอ่านเจอบทสนทนานี้ในเพจหนึ่งที่น่าสนใจ สะท้อนถึงปัญหาจริงๆของโครงการนี้ ที่ท้ายที่สุดอาจจะแท้งในนาทีสุดท้ายอีกก็ได้ เนื้อหาที่เขาแลกเปลี่ยนกันบางตอนเป็นอย่างนี้ พูดถึง Digital Wallet อย่างร้านผมเปิดเป็นร้านกาแฟ เอส เอ็ม อี รายย่อยเล็กๆ สายป่านไม่ยาวเหมือน เอส เอ็ม อี ขนาดกลาง และ เอส เอ็ม อี ขนาดใหญ่ ร้านผมเข้าโครงการของรัฐสมัยประยุทธ์โครงการคนละครึ่ง ร้านจะมีแอปถุงเงิน แล้วใส่จำนวนเงินลงไป เช่นกาแฟร้านผมแก้วละ ห้าสิบ บาท ผมก็จะพิมพ์ใส่ในแอป ห้าสิบ บาท แล้วกดจะมี คิว อาร์ ให้ลูกค้าสแกน ลูกค้าก็จะจ่ายเพียง ยี่สิบห้า บาท ครึ่งหนึ่งของราคาสินค้าที่เราใส่ไป ส่วนเงินยังไม่เข้าร้านทันที จะอยู่แค่ในแอป เงินจะเข้าเช้าวันถัดไป ช่วงเช้าเข้าครึ่งแรก ยี่สิบห้า บาท เงินที่ลูกค้าจ่าย ช่วงเย็นเข้าอีก ยี่สิบห้า บาท เงินจากรัฐจ่าย ผมก็ทำบัญชีครบ ห้าสิบ บาทตามยอดขาย ซึ่งกาแฟร้านผมมีต้นทุนแก้วละ สามสิบ บาท กำไร ยี่สิบ บาท รอแค่ข้ามวันก็ได้ทั้งทุนทั้งกำไรครบ คราวนี้เงินโครงการ ดิจิทัลวอลเล็ต จากที่ฟังขั้นตอนแล้ว คือให้ลูกค้าสแกน ห้าสิบ บาท แล้วเรายังไม่ได้เงินในวันถัดไปนะ ทั้งทุนและกำไรยังไม่ได้คืนสักบาท ร้านผมต้องไปหาใช้ซื้อวัตถุดิบที่ร้านอื่น เอาแอปร้านผมไปสแกนซื้อวัตถุดิบอีกรอบ ก็ถึงจะครบสองครั้งตามเงื่อนไข ถึงจะได้เงิน ห้าสิบบาทคืน ข้อเสียการทำบัญชีก็จะวุ่นวายหน่อย และต้องมีทุนสำรองไว้เยอะ สำหรับระหว่างรอเอาไปซื้อวัตถุดิบอีกรอบ เพื่อที่จะให้เข้าเงื่อนไขรัฐ ร้านถึงจะได้เงินยอดขายทั้งทุนทั้งกำไร ไม่ใช่ขายเสร็จแล้วไปซื้อวัตถุดิบเลย ไม่ครับ สัปดาห์หนึ่งผมซื้อทีละเยอะๆ แล้วสัปดาห์หนึ่งถึงไปซื้อวัตถุดิบหนึ่งครั้ง เห็นภาพยังครับ ว่าแทนที่ผมจะได้เงินวันต่อวัน แต่ร้านผมจะได้เงินสัปดาห์ต่อครั้ง ร้านผมต้องมีเงินไว้หมุนอย่างน้อยทั้งสัปดาห์ แล้วร้านที่เขาต้องใช้ทุนไว้ซื้อวัตถุดิบทุกวันล่ะครับ เขาจะเอาเงินตรงไหนไปหมุนใช้ก่อน ยิ่งร้านที่ไม่ได้ทำบัญชี เละครับ บอกไว้เลย บริหารเงินไม่เป็นนี่จมทุนเลย แทนที่จะให้สแกนแล้วเข้าวันถัดไปแบบโครงการคนละครึ่ง ผมมาเล่าให้ฟังที่ผมทำ เอส เอ็ม อี ขนาดเล็ก เปิดร้านกาแฟเป็นอาชีพเสริมครับ อาชีพหลักเป็นมนุษย์เงินเดือน จากข้อความนี้ก็มีความเห็นตามมาหลายด้าน เช่น แจกเป็นเงินสด แจกเท่างบที่มี โดยการตัดงบฟุ่มเฟือยแจกทุกคน ยกเว้นมหาเศรษฐี จะได้คนละ สองพันห้าร้อย ก็แจกไป หรือแจกตามขั้นรายได้ เงินสด ห้ามใช้ในร้านค้าใหญ่ เซเว่นอีเลฟเว่น เงินหมุนไปสู่รากหญ้าแน่นอน ก็เอาเงิน ดี ดับเบิลยู ไปซื้อไปใช้ต่อไงครับ คิดเสียว่ามันเป็นเงินอีกประเภทที่ใช้ได้เช่นกัน ก็เข้าใจครับ จริงครับ เรื่อง cash flow มันไม่เท่ากันจริงๆ ได้มาก่อนครึ่งหนึ่ง ยังไงก็อุ่นใจได้ระดับหนึ่ง หมุนได้ระดับหนึ่ง นี่ได้เงินลมที่ต้องไปซื้อเฉพาะร้านที่ร่วมรายการก็จะวิวๆหน่อย แล้วถ้าร้านที่เราซื้อเกิดไม่ร่วมโครงการอีก คือเตรียมกุมหัวได้เลย แต่ถ้ามาทรงนี้ร้านซัพพลายเออร์คงต้องร่วมโครงการหมด ที่สำคัญ วัตถุดิบ ร้านกาแฟไม่ว่าจะเป็นกาแฟหรือแก้ว ฝาแก้วใดๆซื้อแมคโคร โลตัสไม่ไหวค่ะ แพงเกิน ร้านชำแบบเรา แฟบ เครื่องปรุงยังซื้อได้ราคาพอๆกัน แต่ร้านกาแฟยาก ส่วนใหญ่จะซื้อร้านประจำๆ เผลอๆเมล็ดกาแฟสั่งออนไลน์ด้วย และถ้าซัพพลายเออร์เราไม่เข้าร่วมโครงการ เราจะซื้อของที่ไหน ผู้ที่คิดโครงการได้คิดถึงจุดนี้หรือยัง และจะจูงใจหรือช่วยเหลือผู้ประกอบการที่สนใจเข้าร่วมอย่างไร แต่ดูทรงเขาไม่น่าจะสนใจ เพราะลำพังร้านที่เขาวางแผนจะให้ใช้ได้ไว้ก็เพียบแล้ว เราเป็น lobster เราอยู่กลุ่มขมับเลย เมื่อก่อนเคยมีลูกค้ามาขอให้เข้าระบบ Barter Trade ก็ต้องปฏิเสธไปเสียลูกค้าไปเลย รอบนี้ใครเข้าร่วมอย่าลืมบวกแวต เจ็ดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ และอย่าลืมเรื่องภาษีเงินได้ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เผื่อไว้ด้วยนะคะ ถ้างี้ทำให้คนที่ทุนน้อยต้องไปสร้างหนี้เพิ่มอีก เป็นปัญหาเรื้อรัง แทนที่จะเป็นการแก้ปัญหาเศรษฐกิจกลับทำให้คนจนเพิ่มขึ้นอีก ดี ดับเบิลยู ที่เข้ามาคุณสามารถเอาไปสแกนซื้อของต่อได้เลย เราต้องรออีกวันไม่ใช่หรอ ไม่ต้องรอเบิกเป็นเงินสด มันเสมือนเงินสดแค่ทันใช้จ่ายไม่คล่องเท่าเงินสด แต่ถ้ารู้สึกยุ่งยากก็ไม่ต้องไปลงทะเบียนครับ ไม่ใช่โครงการบังคับ เอาตามชอบได้เลย ให้คนที่เห็นว่าเป็นโอกาสใช้แล้วกัน เรื่องรายละเอียดที่สับสนและซับซ้อนนี่แหละที่จะเป็นจุดตายของนโยบายเรือธงทั้งหลายของรัฐบาล